เออไม่เอา มาเดี๋ยวอ่าครับผมตอนนี้ทางออกนะครับ ออกไม่ได้นะครับ ทางเข้ามาจากมาจากทางด้านห้องครัวก็ลงบ่อนี้ไม่ได้ไม่อ่ามีมีมีดันมาเล็กน้อยนะครับ นะพอได้เห็นไหมพอได้มีการดันตัวของน้ำก็คือน้ำมันเยอะตรงนี้แล้วมันในท่อมันเล็กแล้วมันจะดันออกและออกยากนะอ่า ตรงนี้ ก็คือประมาณสามปี นะครับแต่ปัญหาที่ออกตรงเนี้ยก็คือเท่าที่จำได้นะมันเป็นท่อวิ่งออกมาแล้วไปต่อร่วมกับท่อถังถังแซกซึ่งถังแซกตอนนี้ก็ สภาพก็เริ่มแน่นแล้วนะครับผมในถังแซก นะครับซึ่งมันไปออกตรงบ่อนี้ข้างๆนี้ นะบ่อข้างนี้ นะ จากตรงนี้เนี่ย เอ่อมันไม่ออกให้เราเห็นไม่มีส่วนไหนที่มันออกหรือมีไขมันออกมาให้เราเห็นเลยนั่นแสดงว่ามันจะต้องมี บล็อกยาวตั้งแต่ด้านด้านนี้ ซึ่งสามปีแล้วเราก็ไม่รู้ว่า เอ่ออะไรมันบ้างขนาดนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดิว่า จะเจอปัญหาอะไรมากกว่านั้น
อืม
ได้ป่ะน้ำหมดทางท่อขวาป่ะ
มาแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ท่อสามนิ้วมันไม่ควรจะตันถ้าตันคือตันเยอะ โอ้โหตัน
อืม
ดูจากทรงมันน่าจะมีรากไม้ไหวเอา น้ำออกไหม
ออก พวด
ไอ้ท่อบานเลย อันนี้ของให้ ท่อสามนิ้วตันได้ขนาดนี้ นะ ไม่น้อยนะครับ เออ มาด้านนี้เลย จะยิงเข้าไปในบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูจากทรงแล้วน่าจะ นี่ส่วนในบ้านนะ อืม ยิงเข้าไปได้แค่ฟุตเดียว ฝึก อืม อ่ะ โอ้ไขมันบานเลย ออกมาเป็นครีมเลย น้ำไม่ออกยิงน้ำไม่ออก ยิงน้ำไม่ออก เนี่ยออกแล้ว อืม อืม ข้างในก็เยอะอยู่ แต่ยังไม่เท่าฝั่งนี้ฝั่งนี้หนักกว่า จริงๆถ้าฝั่งนี้ไม่มีปัญหาฝั่งข้างในน่าจะอยู่ได้อย่างน้อยอีกปีสองปี นี่เข้าไป เข้าไปสี่เมตร เข้าไปไปสามสี่สามสี่เมตรแล้วอะแต่จากสามสี่เมตรก็คือประมาณห้องน้ำเนี่ย นี่คือตันแน่นสนิทเลย ข้างในแน่นแน่นมาก เนี่ยออกมาตลอดถ้าซูมเข้าไปจะเห็นไขมันออกมาตลอดจากข้างใน ปีแรกไม่เคยเปิดถังตักเลย ทำเสร็จแล้ว ไม่เคยตักถังเลย ถ้าเปิดไม่ได้ยังไงเรียกช่างได้นะครับ เนี่ยข้างในบานเลยครับนี่ยังเจาะไม่เข้านะ ออกมาเยอะครับไขมันเยอะมาก จะเห็นว่าเป็นก้อนๆออกมาตลอด ซูมได้ยังเห็นไหม
ได้แค่หน่อยเดียวนะ
อ่าอ่าอ่า ข้างในแข็งเลยครับ น้ำใสก็จริงแต่ไขมันจะออกมาเป็นก้อนแข็งๆเลย จากด้านใน เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึง เจาะไม่ไปอ่ะ ข้างในเจาะไม่ไป ไล่ออกมาก่อน อ่ะกี่เมตรกี่เมตรสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเมตร นี่เฉพาะตรงนี้ไปเก้าเมตรนะครับ เดี๋ยวดูว่าที่เราออกมาขนาดไหน ที่อยู่ในท่อนะ เฮ้ยเนี่ยนี่คือยิงออกมาเป็นย่อยๆอยู่ในท่อ อ่านี่เข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะตักออกหน่อยนึงแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปใหม่ แล้วก็ยิงเข้าไปใหม่ อือฮึอ่ะ อ่ะใส่ เห็นไหม เมื่อกี้ตะกร้าเราโล่งนะ ตรงนี้ ตรงนี้ข้อเลี้ยว อืม ออกมาเยอะ ข้อเลี้ยวมันติดเยอะ อืมนะ ออกบานเลย เออ นี่ออกละ ดึงได้ละ เมื่อกี้ดึงไม่ได้ อือหือ อืม เป็นไง ติดก้อนใหญ่ มาดูกัน ล้างไปแล้วรอบหนึ่ง นี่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 รอบสอง นะรอบแรกออกไปเยอะกว่านี้นี่รอบสองนะ เห็นไหม อยู่ในท่อ นะ โอเคตัดช่วงวิดีโอด้วยจะได้ส่งให้ลูกค้า อืม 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 อืมหือเป็นไงข้างในเพียบ อ่าออกแต่ยังออกมันน้ำยังไม่ออก อืม ค่อยๆออก มีน้ำจากข้างใน นี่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 ตันอยู่นะ เราไม่ได้ยินเสียงนี่คือตันอยู่นะ ค่อยๆออก น่ะได้ยินแล้ว ไม่มีใครรู้เลย เดี๋ยวล้างอีกทีหนึ่งให้จบ นี่คือสุดท้ายที่อยู่ข้างในออกเกลี้ยงหมดแล้ว จบ เดี๋ยว โอเคตรงนี้ ตรงนี้ครับ อืม อืม นี่กลับก็ได้ ครับผมอ่ะโอเคครับเรียบร้อย นะครับตอนนี้ก็ จากการใช้งานนะครับน้ำก็จะประมาณนี้นะครับนี่เปิดน้ำลงมาในบ่อพักเลยนะครับ อ่ะ โอเค นะครับการไหลโอเคสะดวกแล้วนะครับ ถ้าไหลออกมาได้ลูกขนาดนี้ก็ถือว่า เยี่ยมแล้วนะครับ อ่ะไหนเราไปดูที่บ่อ ครับ ก็ ตอนนี้ก็บ่อสะอาดแล้ว นะครับเราเติมน้ำก็น้ำไหลออกนี่ผมเจาะรูเอาไว้ให้ข้างบ่อนะที่เดิมน้ำมันอยู่ข้างบ่อดำๆผมเจาะเอาไว้เพื่อให้น้ำข้างบ่อเวลามันล้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ ทำความสะอาดต่อได้ นะครับก็มีน้ำออกมาจากข้างๆแล้วลงเข้าถังได้ นะครับ อ่าถ้าฝนตกมาหรืออะไรมาน้ำจากใต้ดินมาล้นมาข้างบ่อนะครับ แล้วก็มันก็จะมาออกที่ถังนี้แล้วออกนี้ได้ไม่ทำให้บ่อถังลอยนะครับ นะ อืม อ่าถ้าจากลักษณะดังนี้นะครับ อ่าแล้วตักทุกๆต้องบอกว่าถ้าน้องเขาเทเศษอาหารลงไปเนี่ย นะครับเปิดฝาบ่อเนี่ยจริงๆแล้ว เอ่อเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงนะครับ จะได้ให้จบนะครับในเรื่องของการบูรณาการการใช้งาน นะครับ ครับก็เพิ่มเติม นะครับ เห็นช่องทางออกนะครับ ช่องทางออกเนี่ยค่อนข้างจะแคบนะครับ ก็คือถ้าเราใช้น้ำเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะเอ่อ ออกมาเต็มที่นะครับแต่ช่องทางออกเขานะครับค่อนข้างจะแคบเนาะ นะจะเห็นว่าช่องทางออกค่อนข้างจะแคบทีนี้พอแคบปั๊บเนี่ยนะครับเอ่อก็คือถามว่าแคบเพราะอะไรแคบเพราะว่าเอ่อระดับของตัวเส้นท่อไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้นะอาจจะมีความเหลื่อมล้ำกันทำให้ด้านนี้ ต่ำลงมานิดนึงนะครับด้านตรงกลางนะครับช่วงประมาณนี้แถวๆนี้สูงขึ้นนะครับก็ทำให้ ท่อเหมือนท่อจุ่มลงน้ำประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่นะครับเอ่อจากถ้าลักษณะตรงเนี้ยสี่ห้าปีนะครับ ถ้าตักตลอดนะครับ อาจจะมีการตันหรือเส้นท่อบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ถึงขนาดแบบว่าไม่ออกแบบนี้เลย แล้วต้องการไม่ออกเลยเนี่ย ถ้าต้องการเคลียร์ให้ทำใหม่แล้วมันจะใช้เวลานานนะครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วทางออก ส่วนทางเข้าเดี๋ยวจะลองกันอีกครั้งหนึ่งให้น้องแม่บ้านไปลองครับ โอเคครับแม่บ้านตอนนี้นะครับ ก็เปิดอ่างล้างจานนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้น้ำภายในกำลังไหลออกมา ครับ ก็มีเพิ่มเติมนะ ก็อย่างที่บอกเคยบอกไปแล้วครั้งหนึ่งผมนึกขึ้นมาได้ระหว่างการทำงาน พบปัญหาเหมือนกันก็คือท่อเขาแอ่นอยู่ภายใน เขาต้องเปิดน้ำนาน ก่อนจะไหลออกมานะครับ ตอนนี้เราก็จะรอให้น้ำภายในไหล อ่ะจะเห็นว่าเริ่มไหลแล้วนะครับ ล้างจานต้องใช้น้ำเยอะหน่อย เพื่อให้ผลักออกมาในท่อเพราะถ้าเปิดน้ำนิดเดียวแบบเปิดจืดหนึ่งแล้วก็มันก็จะไม่ไหลออก
ค่ะ
มันก็จะคาอยู่ในท่อนะครับ
เวลาเราเปิดเปิดทิ้งไว้งั้นเป็นโปรเซส
เปิดทิ้งไว้ อ่า ให้เศษเขาออกมาข้างนอก
ค่ะ
หรือไม่ก็ขังน้ำเอาไว้ก่อน ขังน้ำไว้ในอ่างอะนะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดไล่ลงมาพืบให้ลูกใหญ่ๆ
ค่ะ
อ่าไหนไหนเดี๋ยวลองไปขังน้ำให้ผมหน่อย อ่า กดตัวขังน้ำไว้ ถ้าเปิดมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะไหลแบบนี้นะครับ นะ เปิดมาสักพักหนึ่งก็จะไหลประมาณนี้ เพราะระยะนะ จากห้องครัวมาตรงนี้ ถ้าดูด้วยสายตามันจะดูใกล้ๆ ก็เก้าเมตรนะครับ เก้าเมตร นะ ระยะรวมแล้วก็จะอยู่ประมาณสิบเจ็ดเมตร นะ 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 ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ให้แม่บ้านเข้าไปขังน้ำนะครับ ตอนนี้จะหยุดก่อนนะครับ น้ำจะเริ่มเบาลงนะครับ ไปมาแล้ว ปล่อยน้ำมาแล้ว เปิดน้ำไหล เปิดน้ำทั้งอ่างเลยปล่อยมาแล้วนะ อ่า อ่า มาแล้วครับ เนี่ย นี่คือต้นทาง จังหวะน้ำปล่อยจากอ่าง อ่า แล้วก็จะมาเป็นลูก เริ่มยกขึ้น อ่า เริ่มไกลขึ้น นี่ นี่แบบปล่อยทั้งอ่างนะ อ่า อ่า แบบนี้ นะฮะอ่า คือถ้ามันท่อมัน slope นะ ท่อมันเอียงได้ระดับไม่มีปัญหาการตกช้องนะ มันจะวิ่งออกมาไกลกว่านี้เยอะนะครับ อ่า โอเคครับ ต่อกันอีกนิดนึงนะ ถ้าในครัวใช้งานนะครับ ตามปกติจากการใช้งานนะ อ่ะ ระดับท่อก็ถือว่าโอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ แต่ถ้าน้ำมาเยอะๆก็มาไม่ทัน แต่ว่าก็ยังมีช่องทางของอากาศที่ทำเวนจูรี่ได้นะครับ ก็ถือว่า นี่ ถือว่าโอเคเลยนะ เอ่อ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของท่อถือว่าใช้ได้ครับ อ่ะ ทุกอย่างจบครับ แบบนี้นะ สี่ปี ห้าปีอยู่ได้ ถ้าตักไขมัน ตรงนี้นะ เอาตะกร้าออกนะครับ แล้วก็ตักไขมันออก ฝั่งนี้อย่ามีไขมันเด็ดขาด นะครับ ถ้าฝั่งนี้มีไขมันหรือมีไขมันข้ามมาเมื่อไหร่นะครับ ตันทางออกแล้วทุกอย่างจะยกตัวขึ้นแล้วก็เต็ม แล้วก็จะล้นเข้าข้างใน นะครับ นั่นคือสาเหตุของปัญหาครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็อีกงานหนึ่ง เอ่อ สาเหตุที่มีปัญหาเนี่ยนะครับ เกิดจากหนึ่ง จะเห็นว่าท่อทางออกที่เป็นตัว ที เนี่ยนะครับ ลูกค้าเนี่ยโดนทำลาย นะครับ แล้วไขมันในส่วนที่มันล้นออกมาเนี่ย มันก็ไหลออกไปสู่ที่ท่อท่อออกได้นะครับ ซึ่งถามว่าท่ออ่ามันถูกทำลายจากอะไร มันถูกทำลายจากเอ่อ ผู้ที่ แก้ไขไม่เป็นนี่คือหนึ่งนะครับ ผมใช้คำนี้ดีกว่านะ แต่ผมจะไม่พูดว่าใครเพราะผมแต่ผมรู้ว่าใครเป็นคนทำด้วยนะครับ เพราะวันที่เข้ามาบ้านเนี้ยเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยนะครับ น้องหมาก็ตกลงไปตายนะครับ ในบ่อนะครับ ไม่ได้บ่อนี้นะ อีกบ่อหนึ่งนะครับ เป็นบ่อถังแซกนะครับ ก็ เอ่อนั่นนะคือปัญหานะครับ แล้วมันก็เลยทำให้จริงๆ ถ้าเกิดจะบูรณาการจริงๆอ่ะบ่อที่เนี่ยจะต้องขยาย เพราะเนื่องจากท่อเนี่ยข้างในที่จากบ่ออ่าบ่อพักเนี่ยนะครับ ท่อมันคือสองนิ้ว แต่ท่อเนี่ยข้างในเนี่ยระบบของลูกค้าเนี่ยคือสามนิ้ว นะครับ ท่อสามนิ้วจะยังเห็นจะเห็นว่าท่อทางออกคือท่อสามนิ้วนะครับ แล้วท่อในบ้านคือท่อสามนิ้วที่อยู่ใต้พื้นสามนิ้วทั้งหมด แต่คอท่อของถังคือสองนิ้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหลือปากทางเล็กนะครับ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าเจอนะครับ มันก็เลยเป็นปัญหาของเอ่อ ที่เอ่อพวกไขมันหรือตะกอนอะไรต่างๆ ไม่สามารถไหลลงเอ่อในถังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไหลออกมาได้ก็คือต้องมีปริมาณมากๆก่อนแล้วมาคราวนี้มามา เขาเรียกว่ามาด้วยปริมาณของไขมันเนี่ยเอ่อแล้วลูกค้าก็ฝาถังก็ฝาบ่อก็เป็นฝาปูนนะผู้หญิงตัวเล็กๆก็เปิดไม่ได้เนี่ยแหละครับคือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับ เอ่อก็เลยเลยเลยเป็นปัญหานะครับเอ่อเคสเนี้ยนะครับถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ทั่วๆไปนะการทำงานชั่วโมงเดียวจบนะครับให้เต็มที่เลยสองชั่วโมงแต่นี่คือสามชั่วโมงนะครับเกือบสามชั่วโมงอ่ะนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเพราะว่าเอ่อบูรณาการก็ช่วยบูรณาการแล้วแต่มันต้องร่วมกันบูรณาการเรื่องของการ เอ่อ รักษาด้วยนะครับ เรามาแก้ไขปัญหาให้ตอบโจทย์ของการการเกิดปัญหาให้ แต่ไม่ใช่ที่ต้องมานั่งคอยตามเขาเรียกว่าเอ่ออะไรนะ ต้องต้องต้อง มาเก็บเงินสูงๆอ่ะนะครับผมนะไม่เคสนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถ้าท่านใดหรือ เอฟ ซี ท่านใดหรือท่านใดที่ดูแล้วคิดว่า ทำแบบนี้มันง่ายนะครับผมก็ลองซื้อเครื่องมือแล้วลองทำดูครับ จะได้ทราบว่าเฮ้ยมันง่ายมันง่ายหรือมันยากนะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณครับสำหรับการติดตาม อย่าลืมครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปด แก้ท่อตันช่างเอ๋ยินดีให้บริการขอบคุณ